เอ้ยฟ้าแห้งครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกบ่อย่างแห้งเลยครับ คักขนาด ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแลงครับ มื้อแลงตกชั่วโมงหนึ่งอึ้งออกครับ ฟ้าเหลี่ยมแห้งโพดจนเรื่องเป็นตะยานพี่น้อง โอ้ตกแห้งครับตกแห้ง ฟ้าขาดเลยพูดหรอฟ้ากระเหลี่ยม ฟ้ามืดมัวดิน เออ ตกแห้งครับตกแห้ง เอาครับพี่น้องจัดแจงได้ เงี้ยอะขาสะโพก ขาสะโพกไก่นะครับ มาสิมาต้ม ต้มบานๆเท่านี้ล่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเด็ดกัน ใบกะเพรากันครับ ฝนก็ดีดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะพาออกไปไต่อึ่งครับ สุดยอดเดี๋ยวพาไปเบิ้งหลังบ้านครับ เอ้ยหน้าบ้าน ต้มไก่ ได้บ่เนาะมื้อแรงกำลังเบยออกครับแต่ว่ามื้อแรงออกแค่อึ่งตกแห้งครับ ประมาณสี่สิบห้านาทีครับตกวาย ย่านย่านย่านครับพี่น้อง ประมาณสี่สิบห้านาทีตก แต่ตอนนี้ยังลิ้นถ้าลิ้นหนึ่งสี่ไปฮอดประมาณ ทุ่มเครื่อง เครื่องเครื่องเครื่องครบขนเอาครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเฮ็ดกับเขาวต่อกันครับ เอากราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้ง เสียงมันก็ดัง เติมน้ำมันครับพี่น้อง ก็ ลูกอีกกินน้ำครับใส่ใบซ่าบ่ได้ครับพี่น้อง ฟังเสียงฝนหลด พี่น้องเอ้ยตกแห้งคุณเบิ่งน้ำไหลจนจนหลด คักไหลพี่น้อง แรงไปไต่เอื้องเด้อพี่น้องไปไต่เอื้อง ไต่เอื้องมันต้มใส่ยอดใบมะขามเนี่ยครับพี่น้อง ขามสมห่อ แซ่บ ต้มไก่กันรอน้ำเดือดกันพี่น้อง ลืมใส่เกียร์พี่น้อง นี่แม่กำลังผัดไทยครับ อ๋อเล่ใส่แก๊สปิกนิก เรากำลังผัดไทย โอ้เสียงดังแห้งเลยครับพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ปิดฝา โอ้ย สุดยอด ครับสวัสดีครับแม่
ครับแล้วนะครับ
มื่อนี้ลูกครัวอีสานไหนยังกินครับ มากินหยังเฮ้อคึด
ต้มไก่
ต้มไก่ อ๋อต้มไก่ครับเอาจัดไปพี่น้อง ต้มไก่ใส่ผักอีตูไทยเฮา ใส่พริกเผาน้ำออกแดง บ่มักต้มน้ำใสครับ จัดไป เอาครับพี่น้องสูตรเก่าสูตรเดิมเฮา ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ลงไป อยากได้อีกจักหน่อยครึ่งช้อนชาพ่อครับปิดฝา แค่นี้ใส่บ่เกินนี้ครับเสียบเกลือ รอเดือดครับรอเดือด รอเดือดเรามาซิมกันเบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดือดแล้วครับ เดือดจังซี่ก็รอให้เปื่อยครับ รอให้เปื่อยแต่กันรอให้เปื่อยเขาก็ต้องหาทัพพีก่อนครับ ซิมน้ำก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนมือก่อนพี่น้อง โอ้ยบ่บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง โอ้คือยากแต่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ยเสียบ โอ้ โอ้ยนัวแซ่บครับพี่น้อง ผ่าน เอาพี่น้องสาธยายผัดไทยนะครับแซ่บปะครับ
No.
ฮะ
No.
แซ่บปะครับ
Yeah.
Yes very good very good
เอา อยากได้มะนาวอีกไหม
ห่วย
เดี๋ยวไม่เลี้ยง
เดี๋ยวนี้บางเน่า ไปปลูกกินเอาหมดแล้ว
ขอมามะนาวเปรี้ยวๆนิดนึง
นิดนึง ที่วิญญาตแววเฮียนยาไป
ฮะ
เอาครับพี่น้อง <coughs> ขั้นตอนสุดท้าย ผักอีตูไทยลงครับ ใบกะเพราลงครับใบกะเพรา ทิ่มลงไป ทิ่มลงไป แตะแตะ ทัพพีอยู่ไหน แตะแตะพี่น้อง โอ้ยเป็นอันเสียทรัพย์พี่น้องเอ้ยสุดยอด ค้นค้นเราซิมเบิง พูดหรอ หอมปะยังพี่น้องเอ้ยค้นเรา เมื่อเดียดพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะหน่อย เอิ้นพี่น้องไม่ยิงเหรอ
ไม่เอาไม่ได้น้ำกันค่ะ
มาเด้อครับ
มาแล้วครับ
ขี่หลังแม่แม่นอนกวักเบิ่งโทร